สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับช่องพลายบัวทองนะคะ สวัสดีแม่แม่ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็ได้มาส่งฟางนะคะ ให้กับพี่น้องชาววัวที่น้ำท่วมนะคะ ที่น้ำท่วมอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะตำบลท่าสว่างนะคะอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ เราก็ได้มาส่งฟางกับพี่น้องชาววัวนะคะ ก็รวมด้วยช่วยกันนะคะ รวมด้วยช่วยกันนะคะ วันนี้ก็ยางรถก็มาเสีย <laughs> ยางแตกนะคะกว่าจะมาถึงนี่นะคะ มาถึงสุรินทร์ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ แต่เผอิญยางแตกนะคะ เราก็ต้องซ่อมนะคะ ซ่อมเสร็จก็มา แล้วก็ผ่าน้ำมานะคะแม่เราก็ผ่าน้ำมานะคะ น้ำก็จะท่วมหมดนะคะ จะท่วมทุ่งหมดเลยนะคะ ทางเข้าก็ท่วมนะคะ เราก็วิ่งผ่าน้ำมานะ มาส่งให้กับพี่น้องชาววัวอยู่ตรงโนนตรงนี้นะคะ หมู่บ้านอะไรแม่ควานก็จำชื่อหมู่บ้านเขาไม่ได้นะ แต่รู้แต่ว่าตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ น้ำห้วยเสนงก็ทะลักเข้ามาทั่วหมู่บ้านแล้วนะคะ ลำนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยยี่สิบก้อนนะคะสามร้อยยี่สิบก้อนทั้งหมดก็สามร้อยยี่สิบก้อนนะคะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจฟางนะคะ ให้กับน้องๆวัวนะคะ ที่น้ำท่วมอยู่ เขตไหนก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ ทักทายพูดคุยกันได้นะคะ หรือจะทักมาทาง ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หก นะคะ ทักเข้ามาได้นะคะ เราก็พร้อมส่งให้กับ พ่อแม่ทุกๆท่านนะคะ พร้อมส่งให้ทุก ทุกเวลานะคะ ที่คิวว่างนะคะ คิวพรุ่งนี้ก็จะเป็นมหาสารคามนะคะ สารคาม ช่วงนี้ก็จะไม่มีเวลาไลฟ์สดกับพี่พลายบัวทองสักเท่าไหร่นะคะแม่จ๋า เพราะว่าต้องไปส่งฟางให้กับพี่น้อง วัวนะคะ ที่น้ำท่วมนะคะ ไม่มีฟางให้วัวกินนะคะนี่ หรือแม่ท่านใดนะคะ จะ ให้ไปส่งกับพี่น้องวัว ที่น้ำท่วมอยู่เขตไหนก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ แต่ละท่านก็ช่วยกันนะคะ ช่วยกันลง ทุกท่านนะคะ เออไกลๆก็นี่ นี่ก็จะเป็นน้ำท่วมนะคะ มองไปไกลๆนู่นนะคะแม่จ๋า
ปล่อยปลา
นู่นนะคะ น้ำท่วมหมดเลยนะคะ ปากทางเข้ามาแม่ควานขีดขับรถเข้ามาก็จะน้ำท่วมนะคะ เป็นน้ำน้ำก็จะท่วมข้าวนะคะ
คนเล่นน้ำทั่วไหน
ฝั่งหลังนู้นก็จะเป็นสะพานนะเป็นถนนนะคะ ถนนใหญ่นะคะ ที่วิ่งไปหมู่บ้านช้างนะคะ ถนนทางนี้เขาบอกว่าท่วมหมดแล้วนะคะ อีกฝั่งทางนี้ก็ท่วมหมดแล้ว นายนายนายตกสระ อืมหาเรื่อง น้องก้าวสวัสดีครับแม่แม่ก่อนลูก สวัสดีครับมาทำอะไรครับถามหน่อย วันนี้มาทำอะไรลูก สวัสดีครับมาทำอะไรครับ ส่งฟาง ส่งฟางอยู่ที่ไหนนี่ มาทางนี้เด้ออย่าไปเด้ออย่าไปเด้ออย่าไปเด้อ
เอาปลาไปปล่อย
ปล่อยไม่ได้หรอกปล่อยไม่ได้
ทำไมอะ ทำไม จบ
เช็ดเท้าด้วยเด้องาเช็ดเท้าด้วยเปื้อนผ้าห่ม แรกนี้ก็จะเป็นน้ำท่วมนะคะ ตรงนี้ก็ดีนะคะเราไม่ต้องลงเองนะคะเจ้าของฟางลงเองเรียบร้อยนะคะ ฟางสวยๆนะคะ ท่านใดที่สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะทักทายพูดคุยกันได้นะคะ พร้อมส่งตามออเดอร์นะคะพร้อมส่งตามออเดอร์นะคะให้กับลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ที่สนใจฟางนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ จังหวัดไหนอำเภอใดก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ งางาคาดรถคาดรถไอ้เส้นยี่เราบอกเลยคาดรถไอ้จีแกลงรถดักที่เด้อ เหม็นข้าวแอร์หนึ่งแซงจูปิดกระจก ปิดกระจกแซงปิดกระจกแซงจูแกลเก้าเลยแซงจู ไอ้คาดคาดรถ คาดรถเตะไม่คาดรถ คาดรถ ไปมันจะตำมาเนาะเริ่มไปลงอันคาดยังรถไม่เป็นตำไปวิ เราจะพาไปดูน้ำท่วมกันนะเนี่ยเนาะ ดูน้ำท่วมนะ ว่าน้ำท่วมถึงไหนแล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะ เดี๋ยวแม่ควานจะพาไปดูบริเวณน้ำท่วมเขต เดี๋ยวขากลับจะไลฟ์จะไลฟ์ให้ดูนะคะแม่ว่าน้ำท่วม เยอะขนาดไหนนะคะนี่ นี่นะคะน้ำก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะ เนี่ยน้ำ ฝั่งนั้นก็จะเป็นถนนนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นถนน ทางที่เราเข้ามาน้ำก็จะท่วมนะคะน้ำท่วมถึงตรงนู้นนะคะ น้ำท่วมเลยนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นโนนก็ยังโชคดีนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำ น้ำทะลักเข้ามาถึงนี่แล้วนะคะถึงหมู่บ้านเขาแล้วนะคะ พี่น้องวัวก็จะลำบากหน่อยนะคะจะลำบาก เขาก็เลยให้แม่ควานนะคะมาส่ง ฟางให้นะคะส่งฟางให้กับพี่น้องชาววัวที่น้ำท่วมอยู่นะ บริเวณรอบบ้านเขาไม่มีอะไรนะคะมีตัวนี้ก็ถมสูงดินสูงนะคะ น้ำก็จะไม่ท่วมนะคะตรงนี้ถ้าเข้ามาอีกทีก็คงจะท่วมนะคะ ฝั่งนี้ก็นั่นน่ะมีแต่น้ำนะคะ น้ำรอบบ้านเลยนะคะ มันจะมีน้ำรอบๆเข้ามา ส่งฟางให้กับพี่น้องวัวนะพี่น้องชาววัวนะคะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ ลำหนึ่งก็จะใส่ได้สามร้อยห้าสิบก้อนนะคะ สามร้อยห้าสิบก้อนนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะอยากได้ฟางให้กับน้องๆวัวก็ทักเข้ามาได้นะคะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ พร้อมส่งตามออเดอร์นะคะ สปอนเซอร์ยังดีเลยนะคะนี่
ทำแบบเลี้ยงแล้ว เงือบเตะเทียต้อง แจ้งรำลง ลง ห้าบาท บ้าหรือเปล่า บ้าหรือเปล่าห้าบาทเปล่า เด้ง
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องพลายบัวทองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เรามาเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ